สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Puffin House Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมฟุกนะครับจาก The Puffin House นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักกับเป้อีกรุ่นหนึ่งของ Deuter นะครับ รุ่นนั้นก็คือ Futura นั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Futura เนี่ยปัจจุบันเนี้ยก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับของปี 2022 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดออกมาล่าสุดสีใหม่ที่สุดสุดๆๆไปเลยนะครับของปัจจุบันนะครับ Futura เนี่ยจะทำมาแบ่งเพศนะครับเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะครับขนาดของผู้ชายเนี่ยจะอยู่ที่ 50+10 นะครับส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ 45+10 นะครับก็ของผู้ชายเนี่ยปกติก็จะใหญ่กว่าของผู้หญิงอยู่แล้วนะครับหลายๆแบรนด์ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับก็ของผู้ชายทำมาด้วยกัน2สีนะครับก็คือสีเขียวและอีกสีหนึ่งก็เป็นสีดำนะครับของผู้หญิงก็จะเป็นสีส้มนะครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับสีดำเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับทุกอย่างทุกโทนสีเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่สรีระแค่นั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันครับเป้คร่าวๆครับหน้าตาโลโก้แน่นอนครับปรับใหม่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันครับก็จะเป็นมินิมอลมากขึ้นครับก็จะเป็นแค่2ขีดแทนสัญลักษณ์ตัว D ที่มาจาก Deuter นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ โอเคอันนี้นะครับก็ขนาด 50+10 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะสกรีนบอกนะครับรุ่นนี้เป็นสกรีนแล้วครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นของ Deuter อย่างพวก Air Contact เนี่ยเขาจะเป็นงานปักเอานะครับรุ่นนี้ครับเปิดได้ทั้งหมด 3 ช่องนะครับเปิดจากด้านล่างตรงนี้นะครับเปิดจากด้านหน้าเป็นรูปตัว U คว่ำตรงนี้นะครับมีซิปอยู่นะครับแล้วก็เปิดจากด้านบนซึ่งเป็นปกติของ backpack นะครับเปิดจากด้านบนได้นะครับด้านหน้าสุดนะครับเป็นช่องผ้ายืดตรงนี้นะครับคือยืดได้เยอะมากแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนผ้ายืดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โอเคมีที่เกี่ยวไม้ Trek ครับตรงนี้เดี๋ยว ให้ดูอีกทีนะครับที่เกี่ยวไม้ Trek รุ่นนี้ให้มาถึง2ห่วงนะครับเป็นยางยืด2ห่วงครับซึ่งปกติเป้ backpack รุ่นครับเขาจะเป็น strap ไนลอนอย่างเงี้ยครับเป็นโค้งๆ1ชิ้นซึ่งอันเนี้ยเขาทำมาเป็น2ห่วงก็คือ1ห่วงไว้สำหรับคล้องปลายไม้ Trek 1ชิ้นนะครับอันนี้ส่วนคร่าวๆของด้านหน้านะครับแต่จุดไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือ ระบบหลังแบบตะข่ายนั่นเองนะฮะนี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Futura เลยนะครับหลังตะข่ายเนี่ยทำมาใหม่ครับ texture ดูดีขึ้นดูแพงขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับสายเนี่ยสายสะพายก็เป็นฟองน้ำที่มีความนุ่มประมาณหนึ่งนะครับอันนี้คือระบบหลังของเขานะครับเขาก็จะมีชื่ออยู่นะครับชื่อว่า Air Comfort นะครับก็จะเป็นระบบที่ทำให้อากาศมัน flow นะครับ ventilate ได้ดีนะครับแล้วก็ระบบหลังของตัวนี้ครับ Futura air trek นะครับก็สามารถปรับหลังได้นะครับของผู้ชายปรับตั้งแต่ S จนถึง L นะครับส่วนสูงเฉลี่ยที่เหมาะกับการใช้งานก็ถ้าผู้ชายไทยก็ 160 ไปปลายยัน 180 สามารถใช้งานได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำว่าให้วัดหลังก่อนนะครับวัดหลังเราจะได้รู้ว่าโอเคหลังเราขนาดกี่นิ้วนะครับเราจะได้ปรับไซส์หลังให้มันถูกต้องกับการใช้งานนะครับกระเป๋าเนี่ยซื้อไปดีแค่ไหนถ้าปรับหลังไม่ถูกต้องนะครับเพราะนั้นสรีระมันก็จะไม่ถูกต้องสรีระเรานะครับการทำงานของระบบชดเชยน้ำหนักเนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับอย่าโทษกระเป๋านะครับให้โทษตัวเราก่อนว่าเราอาจจะปรับได้ไม่ตรงกับสรีระเรานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องที่ให้สายดูดน้ำครับออกมานะครับมีแค่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นช่องพิเศษนะครับปกติไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้กระเป๋าบางรุ่นตัดออกไปเยอะมากนะครับเป็นช่องที่ยาวตั้งแต่ขอบหัวตรงนี้ครับผมเอามือล้วงให้ดู ขอบหัวตรงนี้แล้วก็มาสุดตรงขอบตรงนี้ครับ ก็เป็นช่องด้านยาวครับไว้สำหรับใส่ของที่ต้องการหยิบบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นช่องที่แยกออกจากกันจากช่องใหญ่นะครับไม่ได้รวมอยู่กับช่องใหญ่นะครับผมเรามาคุยกันที่สเปคคร่าวๆบ้างครับสำหรับ Futura air trek นะครับของผู้ชายนะครับขนาด 50+10 นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 2,050 กรัมนะครับก็ประมาณ2โลครับประมาณ 2 โลกลมๆนะครับก็ปรับหลังได้ตั้งแต่ S จนถึง L นะครับแล้วก็ขนาด 45+10 นะครับของผู้หญิงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กรัมนะครับก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแล้วก็นอกจากหน้าตาที่มันดูดีขึ้นนะครับดูปรับสีให้มันเข้ากับสมัยมากขึ้นนะครับเขายังปรับวัสดุบางส่วนนะครับให้ดูดีขึ้นให้ดูพรีเมียมขึ้นนะครับให้บางลงแต่ทนขึ้นนะครับแล้วก็ปรับรูปลักษณ์มาใหม่นะครับก็ยังรักโลกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เทรนด์รักโลกมันกำลังมาครับแน่นอนว่าใครที่บอกว่าตัวเองรักโลกเนี่ยก็จะดูดีขึ้นนะดูหล่อขึ้นประมาณนั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะแต่ละส่วนนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับเปิดนั่นเปิดนี่แล้วจะหน้าตาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มกันที่ฝากระเป๋านะครับหรือว่าเป็นฮูดกระเป๋าหรือเป็นฝาครอบกระเป๋าแล้วแต่คนจะเรียกนะครับเรามาเปิดกันนะครับผมตัวฝากระเป๋าเนี่ยก็จะมีช่องด้านใน1ช่องนะครับสำหรับใส่ของกระจุกกระจิกนะครับมีทั้งด้านในแล้วก็มีทั้งด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือใหญ่มากดูมือผมนี่คือทั้งกระเป๋าเลยครับคือทั้งหัวมันอ่ะก็คือไอช่องนี้ไปเลยนะครับตัวฮูดเนี่ยจะมี2ช่องนะครับมีด้านบนกับด้านในนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับตัวนี้แน่นอนว่า50บวก10นะครับส่วนที่บวก10เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัว ด้านบนตรงนี้ครับที่มันพับอยู่นะครับถ้าเราต้องการใช้เราก็ดึงมันขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ส่วนนี้เราก็พับมันลงนะครับ อันนี้คือส่วนบวก10นะครับเปิดจากด้านบนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเปิดจากด้านหน้านะครับเปิดจากด้านหน้าก็จะเปิดอย่างนี้เลยนะครับเปิดได้กว้างมากนะครับเป็นรูปตัว U นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ถุงน้ำนะครับแล้วก็จะมีสำหรับตัวที่ล็อกสำหรับห้อยถุงน้ำนะครับผมเปิดจากด้านหน้านะครับถัดมานะครับเปิดจากด้านล่างนะครับ นี่เปิดด้านล่างๆนะครับผมมันก็จะมีตัวซิปที่มันเป็นตัวกั้นโซนมาให้นะครับพอมันรูดซิปเนี่ยมันก็จะกั้นกันเป็นโซนที่มันแยกต่างหากอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมนี่เป็นซิปอีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะไม่ทะลุถึงกันนะครับ นี่วิธีการเปิดนะครับเปิดได้3ช่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างก็เป็นสายรัดนะครับเป็น option นะครับสำหรับใครที่อยากรัดพวกแผ่นรองนอนอยากรัด flysheet ground sheet อันนี้แล้วแต่สะดวกครับรัดตรงนี้ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเรนโคจะเก็บอยู่ที่ก้นของกระเป๋านะครับก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับเปิดมาก็จะเจอเลย Deuter สี เขียวสดๆอย่างนี้เลยนะครับด้านหน้าคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังเขาหน้าตาเป็นยังไงแบบชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเห็นเลยครับว่าเป็นตะข่ายหลาเลยนะครับเน้นระบายอากาศแน่ๆนะครับรุ่นนี้ที่เห็นชัดๆด้านในนะครับเป็นสีส้มตรงนี้ครับเป็นบานพับนะครับพับขึ้นพับลงอย่างนี้ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ล็อกสำหรับการปรับหลังนะครับรุ่นนี้ปรับได้ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ L นะครับสำหรับผู้ชายนะครับวิธีปรับรุ่นนี้ง่ายมากทำเองได้ที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำก็ได้นะครับตัวนี้บานพับนะค้างไว้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการปรับลงนะครับตัวนี้จริงๆมันจะมีเชือกสำหรับดึงลงนะครับถ้าเราต้องการแบบนี้เราก็จะมาทิศตรงก้นกระเป๋า โอเค เราง้างค้างไว้แล้วเราก็เอานิ้วสอดที่เชือกแล้วก็ดึงมันลงมาแบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ เห็นไหมเราก็จะปรับง่ายสุดๆนะครับสำหรับการปรับขึ้นนะครับ เราง้างค้างไว้นะครับ แล้วก็เราดันขึ้น ปรับให้มันเป็นไซส์ที่เราต้องการนะครับ S M L แล้วก็ปรับได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ Variflex นะครับ Variflex เนี่ยก็จะเป็น Hip belt มันก็จะยืดหยุ่นได้ครับ ไม่ได้แข็งตัว ไม่ได้แข็งทื่อ ไม่ได้มีพลาสติกใหญ่ ๆ มาดามครับ เพราะนั้นมันก็จะให้ความยืดหยุ่นกับการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ไม่ได้ติดกับเอวมากจนเกินไปนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับFutura ตัว Air Trek นะครับสำหรับไซส์ผู้หญิงแล้วก็ไซส์ของผู้ชายครับ ฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันแค่สีแล้วก็สรีระแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีความพิเศษแตกต่างกันมาก ไม่ได้ของผู้หญิงไม่ได้มีช่องเยอะกว่าของผู้ชายไม่ได้มีช่องมากกว่านะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับต่างแค่สีแล้วก็สรีระแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนที่สะพายขึ้นหลังแล้วนะครับ หน้าตาเป็นยังไงอยู่บนหลังแล้วดูใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สะพายมันเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะสูงประมาณ185 นะครับ ขนาดที่มันอยู่บนตัวผมเนี่ยก็ถือว่ากำลังพอดีครับกำลังกลมกล่อมนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับพี่ผู้ชายนะครับ ขนาดที่สูงอยู่ในช่วง 160 ปลายๆเนี่ยจะต้องมาลองสินค้าดูนะครับ ไม่อยากให้เป้มันใหญ่เกินไปจนทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมันไม่เป็นอิสระนะครับ อาจจะทำให้การเที่ยวทริปนั้นของเราเนี่ยไม่สนุกก็ได้นะเพราะว่าเป้มันค่อมตัวนะครับ เบื้องต้นครับว่าหน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มมาที่ hip belt นะครับ hip belt แน่นอนว่าปรับได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับรูดได้ รูดได้โอเค แล้วก็มี pocket มาให้นะครับ มีช่องกระเป๋ามีซิปให้นะครับ ทั้งสองฝั่งของ hip belt เลยนะครับ ซ้ายกับขวามีให้นะครับ แล้วก็มีสายรัดหน้าอกนะครับ สายรัดหน้าอกของ Deuter เนี่ยผมชอบมากนะ เพราะว่ามันมียางยืดมาให้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยที่ไม่ได้ให้ยางยืดมาเนี่ย เวลาที่เรารัดแน่นอกครับ จังหวะที่เราหายใจตอนที่ปอดมันขยายครับ สายเนี่ยมันก็ยังแน่นกับหน้าอกเราอยู่ แต่พอมันมียางยืดปุ๊บ มันก็ขยายตามกับที่จังหวะที่เราหายใจเข้านะครับ load lifter นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ load lifter ก็สามารถปรับใช้ได้ตามจังหวะการดึงนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ให้ดูหน้าตาเนาะ เพราะผมไม่มีอีกมือนึงมาล้วงด้านหลังนะ ให้ดูว่าประมาณไหนนะครับ เวลาสะพายมานะครับ ความสูงก็กำลังดีครับ สีสันสวยงามนะครับปุ๊บ นี่ซ้ายก็เท่ ขวาก็เท่ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือสี rain cover ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเขียวสดไปเลยครับ เขียวสว่างไสวเห็นชัดแต่ไกลนะครับ ใครที่ชอบสีเขียวหรือว่าชอบ rain cover ที่สีเห็นชัดๆนะครับ รุ่นนี้ให้มานะครับ เห็นชัดจริงๆนะครับเดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาเป้รุ่นนี้นะครับ อยากมาลองสัมผัสตัวเป็นๆนะครับ ก็สามารถมาได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับใครมีคำถามก็ทักหรือติดต่อมาทาง contact ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมฟุก The Puffin House นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ อยากให้รีวิวสินค้าชิ้นไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย